สวัสดีครับพี่น้องมาบาด
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ไม่ยังอีกแม่วันนี้แม่ เจ้าจัดยังให้ข่อยพ่นน่ะ
เอา อาสิจุเนื้อลาย
จุเนื้อน่องไล่พี่น้องมา
อืม
ซอยสดๆกันเลย
มามามา มาสิซอยให้นี่
ผักข้าวสามปีเสริมเหล้า
เอาทำท่าดู
<laughs> ผักเสริมเหล้าอันนี้หอมป้อมสะระแหน่ผักอีเลิศพร้อมมะระขี้นกอันนี้ ผักอีหยังก่อนละแม่ผักแพ้วเหี่ยวในตู้เย็น
อืม
เนี่ยเอาให้พี่น้องโชว์เอาโชว์น้ำกัน
ลายบ่ลาย ลายบ่ลายมันก็จะเป็นทำนองนี้ค่ะ
อืม มันเป็นเนื้อขามันนะพี่น้องแม่นบ่
สดมาก
โน่นในเบียงคนละตามมันจัดมาพี่น้องเลยเนื้อน่องไร
ก่อน เอานี่
อืม
นี่พี่น้อง ก็เป็นตอนแบบนี้เอา
เอาเลย
ซอยให้
เออเดี๋ยวซอยกันเล็กซี่หาตอนให้มันงาม อันค่อยยิบไปมันสิหมด
อืม
<laughs> ว้าแบบนี้เนาะ ถ้าเกิดเอาไปเฮ็ดเป็นอัน อันสิ้นสิ้นดาดนะเป็นได
อืมมันกระดาษ
มาพี่น้องมาลองมึง
มันก็เนื้อลายมันก็จะมีเอ็นติดเนาะ เจ้าก็ต้องใส่ผัก เออ พันผักมันตัว เห็ดคือพันข้าวปุ้นเห็นไหม พันเนื้อน่องลาย
แก้วเพียใส่ดีพร้อมพี่น้อง
อืม ต้มคักนี่เด้อเพียก็ได้
อืม
คักบ่ เอา
ผมตายบ่เรื่อง
ป้าขวดละคักให้
แกพี่น้องยินเสียงหย่ำเด้
แซ่บเนาะ
อืม เนื้อมันสิแซ่บดี
โลละสามร้อยไป
เนี่ยอืมเนี่ยลองไล่
กิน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  จุเนื้อจุเนื้อพี่น้อง โอ้โหมีดกับพระเจ้าจอด อืม
มาเด้อพี่น้อง
อืมผู้ซอยกับซอย
อืม
ผู้กินก็กินแผนกซอยกัน
เน้นเนื้อลองไล่
เขาต้องใส่ผัก เฮ็ดคือพันข้าวปุ้น จะเอิ้นของแท้
อืม
อืม อ่ะพี่เฝ้ากินพี่เฝ้าตาย
อืม
อืม เฝ้าสแต็กให้มันแล้วให้มันตายไวๆ
อืม
จังเบิดทุกข์เบิดยาก อยู่ไปกับ ใช้เวรใช้กรรมอยู่นี่แหละเจ้านะ เฮ็ดไว้หรือยังประกันให้ลูกให้เมียนะ
อืม
กรุณาไปเฮ็ดไว้ให้เนี่ยเด้อ
ครับผม
บ่แม่นตายไปแล้วให้เมียลำบากเด้อ
<laughs>
ตายไปแล้วให้ลูกให้เมียร่ำรวย ให้ได้เงินประกัน น้องมาน่าจังได้มีเงินทุนการศึกษา มักกินดิบเด้อสะเนาะพี่น้องห้ามบ่ได้เฮ็ดได้ซะก้าวที่สบายใจ อืม ของแซ่บเพิ่นว่าได้
อืม
ตายไปก็ให้ท่านหาพุ่นเด้เป็นธรรมดา อืม จัดไป อืม เอาเอาที่สบายใจบ่มีผู้ใดอยู่ฮอดร้อยปีหรอก แม่นขอยบ่กินดิบข้อยก็ตายคือเก่า <laughs> เนาะพี่น้อง อืม อืม อืมพูนงามสำใดนี่
หมองกินมันแข็งมัน มันก็แข็งเด้อพี่น้อง
อืม อืมมันก็สิเป็นเอ็นละหมองลายๆมันมันสิเป็นเอ็นพี่น้อง
เออแม่น
อืม
อืม
อืม อีหล่าเอ
อืม้
ย อย่าสู้เฮ็ด อย่าสู้ลือหลายเถอะลูกเอ้ย
อืม
นี่นี่ตัวนี้เป็น
อืม
ตะตอนเนาะ
เนี่ยน้องได้ มาเด้อพี่น้อง ทั่วโลกทั่วประเทศพี่ ทั่วโลกนี้ครับ
แจ่วก็แซ่บๆเลย
อืม
ขมคักคือหยัง
อืม ใช่ไม่มีเบียร์
อยากกินก็ไปซื้อเอาแลเบียร์ไกลๆนี่ ธรรมดามันก็ต้องมีของจวดแหละ กินแนวนี้ค่ะ ขาพยาธิเนาะ
นั่น
อ๋อ แผนกซอย มีดก็สิเป็นตาขี้เดียดให้จักหน่อยเด้อค่ะเด้อเพราะว่าหยัง ฝักเนื้อ อืม เอ็นมันก็ไว้ต้มเนาะ เห็ดสมก็คือสิแซ่บอยู่ดอก เนื้อมันเหนียว เนื้อมันสดคักพี่น้องเอ้ย
อืม
อืมมันก็สิแซ่บ ขอโทษผู้บ่กินดิบเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักดิบก็จัดโลดจ้ะ คนกินดิบก็ ขอละว่าครึ่งโลกคือกันน่ะล่ะพี่น้องเอ้ย
อืม
ซุมื้อนี้เขาฮิตกินดิบตัว ผู้บ่กินดิบก็คือข่อยนี่ค่ะได้แต่เบิ่ง เฮ็ดให้ได้แต่บ่กินพี่น้อง ข้อยก็อยากกินเป็นคือกันแต่ข้อยกินบ่เป็น
ซุมื้อนี้บ่ไปเห็น ผู้สาวที่เพิ่นเฮ็ดคลิปน่ะ เห็นกินดิบหลายคนเด้นะแม่เนาะ
แม่
ผู้สาวมาพากันจุตับจุซี้น
เป็นตาแซ่บของเพิ่นอยู่เด้เนาะพี่น้องเอ้ย
อืมแม่น
เฮาผู้บ่ได้กินเฮาเห็นเฮาก็ยังกลืนน้ำลายนำน่ะพี่น้อง อ่า เฮาบ่ต้องไปมองในสิ่งว่าเออกินแต่ดิบเฮาต้องมองในสิ่งเป็นศิลปะ
อืม
หรือว่าเป็น ดูเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องค่ะ ชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็กดผ่านเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
มันจะเป็นแบบนั้น ชอบก็ไลค์ไม่ชอบก็ผ่าน ติได้ชมได้ แต่ในติติแบบด่าก็ไม่เอาเด้อ ติแบบติบ่ต้องด่าก็ได้พี่น้อง ไม่ได้หมายถึงว่าจะเอาแต่คนอวยเด้ ติได้อย่างเช่นน้องเพชรถ่ายพยาธิแน่เด้อ อืมมากินดิบกับถ่ายพยาธิแน่รักษาสุขภาพนำ อันนั้นคือ คำติคำชมเป็นคำที่ดีแบบนั้น
อืม
ไม่ใช่ว่าเออมึงเฝ้ากินเฝ้าตายคือข่อยว่ากินหนึ่งนี่ อันนั้นมันคือการเบ้าใส่ข่อยเบ้าใส่อีหลีได้ข่อยห้ามบ่ฟัง ข่อยเบ้าอีหลี เออ ข่อยบ่เว้าเล่นนะข่อยก็คิดคือพี่น้องคิดคือกัน อืม
บ่เผ็ดดอก
แต่ข่อยสิเว้าแต่ผัวข่อยคนคนอื่นข่อยบ่เว้าเด้อบ่เกี่ยวกับผู้อื่น เพราะว่าแต่ใส่เบ้าเพชรผู้เดียวจ้ะ เพราะว่าเฮาบอกสิ่งที่เฮาบอกคือเฮาฮัก เนาะค่ะเนาะ ถ้าคนเพิ่นบ่ฮักเพิ่นบ่บอก คือพี่น้องเตือนข่อยล่ะ ข่อยฮู้อันใดเตือนอันใดด่าอันใดเว้าใส่อันใดประชดอันใดบ่ประชดข่อยก็ฮู้เบิด ข่อยใหญ่ถึงขนาดนี้เฒ่าแล้วบ่แม่นใหญ่เด้เฒ่า ผู้เพิ่นติเตือนก็อีกแบบนึง
อืม
ที่เพิ่นด่าเว้าใส่ก็อีกแบบนึงบางคนก็ มาในรูปแบบว่า ติเว้าใส่ ติเว้าใส่แน่ แล้วก็ย่องแน่ เออเพื่อไม่อยากให้เราไม่เพื่อไม่อยากให้ แบบว่าบ่อยากให้คนติดเป็นเจ้าของช่อง แบบบั่นทอนใจปานใดนะแต่ข่อยนี่ข่อยสิเบิ่งเลยถ้าคอมเมนต์ได้แบบแปลกๆเลยข่อยสิไปกดเบิ่งในโปรไฟล์เขา มันก็สิมีประวัติเนาะพี่น้องประวัติการด่าเขานะเต็มอยู่ อันอันโปรไฟล์พวกนี้ค่ะ อืม นั่นแหละ มันก็จะมีประวัติ เฮาเป็นเจ้าของช่องเฮาสิฮู้พี่น้อง
อืม
อืมมันสิเห็นเลยประวัติการด่ามีเบิดไอ้บ้านจังซั่นไอ้บ้านจังซี่อีมนจังซั่นอีมนจังซี่เออ แต่พี่น้องบอกว่าทำคลิปก็ต้องทำใจเออแม่นอยู่จ้ะ ถ้าบ่คิดมากก็บ่เป็นหยัง แต่ก็ ถ้าสิคิดมากไปบ่ได้พี่น้อง อยู่ไม่ได้ถึงสี่ปีนี้ มันก็ต้องคิดในจักน้อยแหละเนาะขนาดดาราเพิ่นก็ยังเจอดราม่า
อืม อืม
ภาษาเพียงเฮา ผู้เพิ่นหั่งเพิ่นรวยกว่าเฮาร้อยเท่าพันเท่า เพิ่นก็ยังเจอด่ายังถือเว้าถือว่าให้ ภาษาเพียงเฮาที่ถูกแบบนี้ ซ้ำเขาสิเหยียบเล่นนะ
<laughs>
อืม ก็บ่เป็นหยัง
อืม
ทุกข์ก็ยอมรับ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ข้อยก็มีกำลังใจเฮ็ดคลิปกับ ย้อนพ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นดีแหละพี่น้อง ผู้เพิ่นฮักครอบครัวหมู่ข่อย ผู้ใดบ่ฮักน่ะเขาบ่ได้มาใส่ใจนะ ข่อยซูนมาได้เขาออกมาด่าคืนแค่นั้นแหละ
อืม
<laughs> คนมีปากคือกันจักด่าไผข้อยก็บ่ฮู้ด่าลมด่าแล้งคือเขาว่าหั้นแหละด่าไปก็มีประโยชน์ด่าลมด่าแล้งเขาว่า เออ ตัวเองอยู่ในที่แจ้งเขาอยู่ในที่มืดมีแต่เขาจะนั่งหัวเราะอันนี้ก็แม่นความเพิ่นพี่น้องเอ้ย อืมแต่ถ้าไรด่ามันก็ได้สะใจดีนะ เออ
มีแห้งไว้เด้
มีแฮงสำหรับข่อยเด้ เพราะว่ามันด่าข่อยมันก็เป็นบาปข่อยด่ามันกลับข่อยก็บาปคือกันเด้บ่แม่นว่าบ่บาปเด้อพี่น้อง การที่จะออกมาตอบโต้คนคนด่าเฮานี่เฮาก็ทำบาปเพราะเราไปแย่งบาปกับเขาเขาทำบาปแต่เราไปแย่งบาปกับเขาเอออันนี้เรื่องจริงเลย
อืม
อืมจะไปแย่งบาปทำไมล่ะพระเพิ่นสอน
อืม
ก็ปล่อยให้เขาทำบาปไปคนเดียว แต่ข่อยพตัดสรุบ่ได้บาดนี้พี่น้องเอ้ย
อืม
กิเลสหลาย
<laughs>
<laughs> คนเรา
มาตอนหนึ่ง
คนเรามันแบบว่าจังใดล่ะพี่น้อง
อืม
มันมีโกรธมีรักมีหลงมีโลภมีอีหยังนะคนเฮามันมีครบเบิดเนาะ อ่า
ปลามันดูพี่น้อง ร้อยมากินคนเดียวเด้อบัดนี้ไม่กินซอยเด้อ
กินแล้วแหละกับนี่แหละกับแม่กับเว้ามันได้ยายให้พ่อแม่พี่น้อง
นี่เนื้อมันง่ายไม่ดีเลยพี่น้องเลย
ให้ป้าลุงฟังนี่แหละ ด่าไปด่าข่อยด่าไปบักข่อย
เนื้อมันเป็นยังแข็ง
บักข่อยขึ้นข่อยก็ด่าขึ้นอ่าแฟร์ดีไม่โกงกันด่ามาด่ากลับ พระเพิ่นบอกได้พระเพิ่นสอนว่าเวลาเขาด่า หรือว่าคน ดูถูกดูหมิ่น ถ้าเราไปตอบโต้คืนเท่ากับเราบาป แต่เราอาจบาปอาจจะน้อยกว่าพวกพวกคนที่ด่าเราเพิ่นว่านะพี่น้อง เออแม่นอยู่
อ๋อเจียวอย่าเหมือนกัน
แต่เฮาก็บาปคือกัน บาปก็สร้างเถอะ สร้างบาปนำกัน เพราะว่า คนเรามันไม่อยู่ด้วยมันไม่อยู่ถึงร้อยปีไผก็แล้วแต่คนที่อยู่ร้อยปีเนี่ยคือหน่อยหน่อยคนมากเด้อพี่น้องคะ หน่อยมากแต่ก็มีเยอะคนที่อยู่ได้ร้อยปีนะ มีหลายอยู่ข่อยก็เบิ่งอยู่ คือเพิ่น
กินไปกินเลยเราขึ้นปอนน้องง่วง
เพิ่นมีบุญวาสนาได้อยู่เห็นลูกเห็นหลาน
ปอนน้องง่วง
คือเฮานี่ข่อยบ่ขอปานนั้นดอก ขอแค่แปดสิบพอ
อืม
<laughs> ขอให้เบิ่งขอให้เห็นน้องมะนาวมีครอบครัวที่ดี มีลูกมีหลานเลี้ยงลูกแล้วก็เลี้ยงหลานบัดนี้ แค่นั้นแหละ เขามีครอบครัวเห็นอนาคตเขาเจริญเติบโตผู้เป็นแม่ก็ยิ้ม ตายไปก็นอนตาหลับมีความสุขบ่มีหยังห่วงละ เออ
ทำลายพี่น้อง อืม เออ
ทำอะไรอะลูก
สองตอนเลย โอ้ย ไล่เบี้ยวไปดีครับ ก่อนไม่คลิปหน้าครับ